สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเคสจากแบรนด์ AeroCool ครับ ในชื่อรุ่นว่า Interstellar ครับ สำหรับ AeroCool InterStellar ตัวนี้ครับ ใครที่ไม่อยากดูยาวๆ เดี๋ยวเราจะมาสรุปแบบสั้นๆ ให้ชมกันก่อนเลยนะครับ เคสตัวนี้เป็นเคสไซส์ Mid Tower รองรับเมนบอร์ดไซส์ใหญ่สุดคือ ATX รองรับการ์ดจอยาวได้ถึง 362มิลลิเมตรรองรับในส่วนของชุดลมนะครับ ความสูงอยู่ที่ 163มิลลิเมตรและในส่วนของชุดหม้อน้ำหรือว่าชุดน้ำปิดเนี่ยรองรับไซส์ใหญ่สุดคือ 360มิลลิเมตรที่สำคัญแถมพัดลมมาให้แล้วจำนวน 5 ตัวด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นพัดลมที่มีไฟ RGB จำนวน 3 ตัว และพัดลมแบบไม่มีไฟอีก 2 ตัวที่ด้านหน้านะครับ และที่สำคัญครับ ในส่วนของหน้าเคสสังเกตแบบชัดๆเลยคือจะมีไฟที่เป็นลูกเล่นแบบลายเส้นแบบนี้ สามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ หรือปรับผ่านที่ตัวเคสได้นะครับ โดยตัวเคสเนี่ยจะมีปุ่ม LED ที่ด้านบนแยกจากปุ่ม Reset นะครับ สามารถกดเปลี่ยนได้แบบนี้เลยครับ เอาละก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแบบสรุปสั้นๆ แต่สำหรับใครอยากจะดูแบบรายละเอียดทั้งหมดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มต้นที่ภายนอกก่อนเลยนะ มันจะมี temper glass เราแกะออกมานะครับนี่ลักษณะของ temper ครับโอ้โหหนาทีเดียวเลยนะ หนามากอะ หนักเลยแหละ จะเป็นสไลด์เข้าแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นแบบเต็มบานเพื่อโชว์ Hardware ภายในนะครับ ไอ้ลายตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์นะ เป็นพลาสติกเฉยๆนะครับ ไม่ใช่เป็นลายของ temper นะ จะต้องขันน็อตที่ด้านหลังนะ 2 จุดเป็นลักษณะสไลด์เข้าแบบนี้เหมือนฝาหลัง ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านหน้านะ หลายคนอาจจะแบบโอ้โหเห็นมันโดดเด่นมากนะครับ ก็จะมีไฟ RGB นะครับที่ด้านหน้าตรงนี้รองรับการปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ ก็คือใช้งานร่วมกับไฟ ARGB ได้นั่นเองสำหรับเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆนะครับ เช่นเดียวกับพัดลมที่มีมาให้ที่มีไฟนะครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ Mainboard Sync ได้ ซึ่งด้านหน้านะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนไฟได้นะครับตามที่ต้องการเลยนะฮะทีนี้เราบิดมาดูที่ตัวเคสตรงนี้ครับ ภายในทั้งหมดนะครับ เรามาเริ่มจากเรื่องของพัดลมก่อนเลยนะครับ พัดลมเดิมๆในเคสนี้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน 120มิลลิเมตรเป็นแบบไม่มีไฟ 2 ตัวที่ด้านหน้าเคสตรงนี้ครับ และแบบมีไฟ ARGB อีก 3 ตัวที่บนเคส 2 ตัวและท้ายเคสอีก 1 ตัวสำหรับดูดลมร้อนออก ตัวนี้คือ 120มิลลิเมตรรองรับไฟ ARGB นะครับ 3 ตัวนี้ สายการเชื่อมต่อนะครับ รองรับเป็น PWM ด้วยหมายความว่ามันสามารถปรับรอบตามพัดลมได้ ไม่ได้วิ่งรอบสุดตลอดเวลานั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตั้งชุดน้ำปิดนะครับไซส์ใหญ่สุดที่สามารถติดได้คือ 360มิลลิเมตรที่ด้านหน้า ถ้าด้านบนจะรองรับแค่ 240 มิล ตรงท้ายเคสก็รองรับเหมือนกันนะ 120 มิลลิเมตร ถ้าคุณต้องการติดชุดน้ำปิดที่ด้านหน้านะครับ จะต้องรื้อตัว cover ที่บังสายไฟออก เขาจะมีชุดบังสายไฟอยู่ตรงนี้นะ สังเกตครับ มันจะลอดออกมาตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าคุณติดหม้อน้ำจะต้องรื้อออกนั่นเองนะครับ รองรับใหญ่สุดคือ 360มิลลิเมตร และด้านหน้าเขาก็จะมีที่แผ่นกรองฝุ่นด้วยนะ สามารถรื้อออกมาได้นะครับ โดยการถอดฝาหน้าออกนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของชุดลมตัวนี้เราใส่ sink เตี้ยๆ มันก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ ชุดลมเนี่ยรองรับไซส์ใหญ่สุดคือ 163มิลลิเมตร ใหญ่สุดในความหมายคือความสูงสูงที่สุด 163 มิลนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ มาตรฐานของชุดลมทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 160 มิล ส่วนการ์ดจอครับรองรับยาวสุดเลยนะ 362มิลลิเมตรในข้อแม้ว่าจะต้องไม่เอาพัดลมมาติดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่ามันสุดเคสเลยนะ 362 ผมวัดเลย แป๊บ มันได้ถึง 370 มิลเลยอะเอาแบบสุดขอบนะ แต่การ์ดจอตัวนี้ราวๆ ประมาณ 280 มิลนะครับ การ์ดจอตัวนี้ 280 มิลก็กำลังสวยนะ ผมคิดว่านะฮะ ถ้าเกิดเอาแบบชิดขอบพัดลม ฝั่งนู้นประมาณโอ้ 350 มิลเลย นะฮะ 340 มิลได้นะครับ โดยที่ไม่ติดพัดลมตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณติดหม้อน้ำแน่นอนครับ มีโอกาสที่จะชน นะฮะ หม้อน้ำเนี่ยผมคิดว่าก็คงต้องเป็นไซส์การ์ดจอประมาณนี้ มันจะได้ไม่เบียดเกินไปอ่ะ 207 280 มิลอ่ะกำลังสวยนะครับ ถ้าคุณติดหม้อน้ำด้านหน้านะ ส่วน cover ตรงนี้ก็ปิดทึบนะครับ และก็จะเจาะช่องเพื่อโชว์ไฟด้วยสำหรับใครที่ power supply มีไฟก็จะแสดงไฟตรงนี้เห็นแบบเด่นชัดมาก ตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับการลอดสายไฟนะครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับการใช้กับตัวสาย PCIe แหละ เราก็มาลอดที่ cover ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งส่วนเคสตัวนี้รองรับการติดตั้งการ์ดจอแบบแนวตั้งด้วยนะครับ คุณสามารถถอดตัว expansion slot เนี่ยแล้วกลับด้านได้นะครับ มันสามารถรื้อถอดง่ายๆเลยแค่ขันน็อต 4 ตัว แล้วก็บิดฝั่งให้มันเป็นแบบแนวตั้ง แต่เขาไม่ได้แถม riser card มาให้นะครับ คุณต้องไปหา riser card เอาเอง เมนบอร์ดนะฮะเราข้ามไปเลยเมนบอร์ดเนี่ยรองรับไซส์ใหญ่สุดคือ ATX นะครับ เพราะฉะนั้น MATX หรือว่า Micro ATX และ Mini ITX ก็ติดตั้งได้ เราให้ดูก่อนเรื่องของไฟก่อนที่เราจะปิดเครื่องแล้วไปดูที่ด้านหลังเคสในพื้นที่การจัดเก็บสายนะครับ ตัวไฟเขาจะมีสายสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ และใช้งานปุ่ม LED ที่ด้านบนได้เลยนะครับ ซึ่งปุ่มนี้แยกกับ Reset นะครับ คุณก็ยังสามารถใช้ปุ่ม Reset ได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม LED แยก ซึ่งสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีบอร์ดรุ่นใหม่ๆ ที่รองรับไฟ ARGB 5V หรือว่าบอร์ดรุ่นเล็กๆ ก็อาจจะไม่มีพอร์ต 5V ARGB นะครับ คุณก็สามารถปรับแต่งที่ตัว control หน้าเคสได้นะครับนี่ นี่ฮะ ก็ถือว่ารองรับสำหรับทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เลยว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ถ้าเกิดใครใช้เมนบอร์ดที่มีช่องเชื่อมต่อ 5V ARGB คุณก็สามารถปรับ control ผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดได้ โดยการกดค้างครับประมาณ 3 วิเนาะ มันก็จะกระพริบนะครับ แล้วก็จะเป็นการ detect เข้ากับเมนบอร์ดนั่นเอง อย่างเนี้ยเราก็ sync ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการปรับจูนผ่านซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของ front panel มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม reset แล้วก็ปุ่ม LED นะครับในการปรับ ซึ่งอย่างที่บอกไปคือ LED และ Reset แยกออกจากกันนะครับ ส่วนของพอร์ตเชื่อมต่ออื่นๆ ก็จะมี USB 3.0 2 พอร์ตที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ Audio Jack นะครับ ก็จะเป็นไมค์และหูฟังแยกกัน รวมไปถึง USB 3.0 ที่เป็นแบบ Type C อีก 1 พอร์ตนะครับ ด้านบนครับก็จะมีแผ่นกรองฝุ่นให้ด้วยนะครับนี่ ด้านล่างก็มีในส่วน power supply ด้านหน้าก็มีในส่วนของตัวพัดลม ก็ถือว่าแผ่นกรองฝุ่นก็มีรอบเลยนะ ประมาณนี้ครับในเรื่องของพื้นที่ด้านหน้านะครับเขาก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นของ bundle นะครับ จะสังเกตว่าตรง cover ที่บังสายไฟเนี่ยเขาจะมีรูน็อต คุณสามารถเอาที่ค้ำการ์ดเนี่ยมาค้ำการ์ดได้นะครับ ขันน็อตลงไปนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังเคสกัน ส่วนด้านหลังเคสก็จะเป็นแบบฝาทึบแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราหมุนออกให้ดูอาจจะตกใจนิดนึง เพราะว่าสายมันค่อนข้างเยอะ และทำไมถึงเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งอันนี้เราปิดก็ถือว่าเรียบสนิทได้อยู่นะ ฝามันทึบหมดเลยครับ อันนี้ปั๊บสไลด์มาปึ๊บ นี่ครับ ก็ เกือบจะดี <laughs> อีกนิดนึงฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย สิ่งแรกที่ผมอยากให้ดูเลยคือชุด hub ของเขา เขาจะมีชุด hub แบบนี้แยกออกมาในตัว bundle คุณก็เอามาเชื่อมต่อพัดลมและสาย 5V ARGB ลงที่ hub ตัวนี้เพื่อให้มันสามารถควบคุม control ผ่าน LED ปุ่ม LED ที่ front panel ได้นะครับ มันก็จะ sync ร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีสายการเชื่อมต่อต่างๆ ก็มีทั้งหมดกี่พอร์ตนะ ถ้าเป็น PWM 1 2 3 4 5 พอร์ต และในส่วนของ ARGB ก็ 5 พอร์ตเช่นเดียวกัน ที่ผมบอกว่าทำไมสายมันจะเยอะหน่อย เพราะว่าพัดลม 1 ตัวที่เป็นไฟ ARGB นะ จะมีสาย 2 เส้น คือสายไฟ ARGB และสาย PWM นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแน่ ๆ แหละ มันก็ต้องมี 6 เส้นแล้วนะครับ เพราะพัดลมมี 3 ตัวด้วยกันที่เป็นไฟ ARGB และอีก 2 เส้นที่เป็น PWM อย่างเดียวเนี่ย ก็จะมี 2 ตัวของพัดลมด้านหน้าที่ไม่มีไฟ ARGB อื่นๆ ถ้าคุณมีคุณก็จะสามารถเสียบเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เอามาเสียบเพิ่มเอา เขาจะมีกาว 2 หน้าให้ด้วยนะครับ คุณก็ลอกติดตั้งแต่เนี้ยผมแค่วางเอาไว้ไม่ได้ลอกนะฮะ ในเรื่องของชุด storage จริง ๆ แล้วตรงนี้จะมีชุด storage เป็น rack สำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์ซึ่งผมรื้อออกมาเพื่อให้มันสามารถยัดสายลงไปได้ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับนี่ อันนี้คือชุด storage ของเขาเป็น rack ซึ่งจะมีถาด สามารถ ดึงออกมาได้อย่างนี้ โดยถาดของเขามี 2 อันนะ จะเลือกติดตั้งในส่วนของ SSD 2.5 ก็ได้ หรือ Hard Disk 3.5 ก็ได้ ชุด rack ตรงนี้สามารถติดตั้งได้ 2 อัน ไม่ว่าจะเป็น Hard Disk 3.5 หรือ SSD 2.5 เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง SSD คุณสามารถติดเพิ่มที่ตรงนี้ได้อีก 2 ชุดนะครับ ขนาด 2.5 เพราะฉะนั้น SSD ขนาด 2.5 เนี่ยติดตั้งได้ถึง 4 เลยทีเดียว พื้นที่การจัดเก็บสายก็มีครับ โดยเฉพาะถ้าคุณรื้อ rack มันออกเนี่ย คุณสามารถรวบจัดเก็บสายไฟตรงนี้ได้นะครับ และตรงนี้ก็จะมีช่องในส่วนของการลอดสายไฟ แล้วก็มี cover ปิด ทำให้สายไฟดูไม่รกนั่นเอง ประมาณนี้ครับ พื้นที่การจัดเก็บสายนะฮะ จัดเก็บรวบสายดีๆหน่อยเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ มาครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ของทางเมนบอร์ดกันบ้างนะครับ กับไฟ ARGB นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเคสนะครับในส่วนของพัดลมและไฟที่ front panel เนี่ยมันรองรับการใช้งานร่วมกับเมนบอร์ด sync นั่นเอง ตอนนี้บอร์ดเราใช้เป็น ASUS นะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ซอฟต์แวร์ Aura Sync ของ ASUS นั่นเองนะครับ ทุกชิ้นส่วนตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยนไฟมันก็จะ sync กันทั้งหมดเลย เพราะว่าเราเชื่อมต่อลงเมนบอร์ดทั้งหมด อุปกรณ์ทั้งหมดรองรับ ARGB รวมไปถึง power supply ด้วย และในส่วนของ RAM ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่เราเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ เป็นไงฮะ โอ้โห ใช้งานง่ายนะอันนี้ ยิ่งถ้าเกิดคุณมีเมนบอร์ดที่เป็นรุ่นใหม่แล้วรองรับการเชื่อมต่อไฟ 5V ARGB แล้วเนี่ย ถือว่าปรับแต่งไฟได้แบบตามต้องการเลยนะฮะ เรามาดูโหมด smart นะฮะ อันนี้คือดีมากนะฮะ เอาไว้ปรับเรื่องของสีไปตามอุณหภูมินะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้งานเนี่ย แล้วเพิ่งเปิด run เครื่อง สมมุติเราตั้งไว้สัก 80 นะ ถ้าเป็นสีแดงนะ แล้วอยู่ดีๆพอเปิดเครื่องมาสักพักนึง ยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีการโหลดอะไรหนักๆของ CPU เนี่ย แต่มันเป็นสีแดงคุณก็จะรู้ทันทีว่า เฮ้ย CPU มีความร้อนขึ้นแบบผิดปกตินะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเข้าไปดูอุณหภูมิที่ซอฟต์แวร์เลยนะครับ พอมันเป็นสีแดงคุณก็ค่อยไปดูนั่นเองนะฮะ นี่คือดีมากนะ ประมาณนี้นะครับ music ก็มีนะ เป็นการเล่นเพลงตาม music นั่นเอง อันนี้คือเป็นการใช้งานแบบ preset ง่ายๆของทาง Aura Sync แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการปรับรายละเอียดแบบลูกเล่นเยอะๆนะครับ Aura Creator แล้วคุณสามารถวางไทม์ไลน์ได้เลยอะว่าจะให้สีมันวิ่งยังไง ซึ่งมันเป็นการปรับที่ค่อนข้างหลากหลายกว่านั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของการใช้งานไฟ ARGB ของเคสตัวนี้ครับ
จบไปแล้วกับ AeroCool InterStellar ครับ เคสสุดคุ้มในราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นเคสที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป รองรับอุปกรณ์ไซส์มาตรฐานทั่ว ๆ ไปได้นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาเคสที่ดีไซน์เรียบๆแบบนี้ มีไฟ RGB แบบนี้ มาพร้อมกับพัดลมจำนวน 5 ตัวแบบฟรีๆนะครับ ก็ลองดู InterStellar จาก AeroCool ตัวนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ